มาเบิ่งพี่น้องค่ะใส่ปุ๋ยหอมสยาม โคกโคก แรงๆแล้วพี่น้องเด้อยังบ่ทันได้ น้ำบ่ทันได้เต็มค่ะพี่น้องค่ะ คือเก่าให้พ่อใหญ่อาจแล้วมาซอยใส่ปุ๋ยให้เด้อพี่น้องเด้อ กระสงเป็นฟ้าแหล่ๆพี่น้องค่ะเมื่อคืนนี่ก็ตกมาแน่อยู่ นี่ ใส่ปุ๋ยบำรุงนี่พี่น้อง มีเก่งใส่ปุ๋ยทิพย์ สิบหกแปดแปดบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อพี่น้องแม่ยายเก่งใส่สูตรนี้ อืม หมู่ใดต้นใหญ่ๆแล้วแม่ยายเก่งก็ใส่รับรวง ของปุ๋ยทิพย์นี่ล่ะพี่น้อง ถุงสีแดงๆดอก สูตรมัน มันสิมีมีหลายสูตรพี่น้องนี่เม็ดปุ๋ยเข้าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเบิ่งแหน่พี่น้องหอมสยามข่อยนี่อันทั้งโคกนี่สิได้กินบ่นี่พี่น้อง ใส่ไว้เพื่อว่า ถ้าฝนสิได้เล็บเนาะพี่น้องปีกายนี่ให้นี่สองไห้สามไห้นี่พี่น้อง มีไอ้เก่งนี่สีดำดำแรงดำสักลุงถ้าแม่นเบิ่งคลิปปีกายกับสองไห้สามไห้นี่มีไอ้เก่งสิสักลุง โคกโคกถ้าเฮาดำสักลุงพี่น้องถ้าเฮาดำ ดำล้อฟ้าล้อฝนนี่ล่ะเออเพราะว่ามันมันมันเสี่ยงแรงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้แน่อยู่เด้ แต่ปีนี้ก็เลยแบบว่า มาหว่านเบิ่ง มันสิเป็นจั่งใดพี่น้องคะแต่ว่าจั่งใดถ้าเฮาโคกโคกน่ะถ้าเฮารอน้ำรอฟ้ารอฝนจั่งซี้ก็ต้อง ดำอ่ะดีแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันสูงเนาะพี่น้องเนาะแม่ยายเก่งก็เลย หว่านเอาโลด อืม สู้ค่าแรงบ่ไหวจ้ะพี่น้องคะเบิ่งแหน่ทรงเป็นฟ้าแหล่ๆเด้พี่น้องคะ เพิ่นสิ มาให้อยู่ละวะนี่เพราะว่าเพิ่นพยากรณ์ว่ามื้อนี้สิบสิบเอ็ดสิบสองจั่งซี้แหม ทางอีสานใต้ทางบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อให้มาแน่แหน่ พ่อโคกๆทางพุ่นเป็น หน้าดำทางหน้าดำก็ให้มันได้มีน้ำขังแหน่พี่น้องเอ้ยมันเดือน สิงหาแล้วแหม อืมคันกายจากนี้ไปจักสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อหญ้าก็พอหญ้า ข้าวหอมสยามใส่โคกๆเด้อพี่น้องหว่านโคกๆนี่ คันมีน้ำก็สิไคอยู่พี่น้องก็ลองเบิ่งปีนี้ถ้าถ้าบ่คือ ปีหน้าอาจจะเป็นแบบว่า กั้นใจดำอีกคือเก่าล่ะพี่น้องค่ะ อืมว่ามันสิได้ผลขนาดใด ใส่ปุ๋ยเนี่ยใส่ปุ๋ยรอบแรกใส่อ้อยให้เพิ่นขึ้นก่อนเนี่ยพี่น้องค่ะ เพราะว่ามีเก่งว่านหนาคักเด้ หอมสยาม อืมเบิ่งทางนี้มันก็เป็นดินหัวสมองไหมพี่น้องนี่ ก็สิบ่ได้ปานใด หอมสยามนาแล้งพิกัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้ออยู่ตำบลเมืองแฝกอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ หมองที่มีน้ำไม่ใช่เก่งก็มีอยู่ อืมหมองเลิกๆที่เก็บกักน้ำก็มีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยจักว่าฮ้อนจักว่าหนาวได้เหี่ยแตกซึมว่าซั่น อืมจนบ่ไหวล่ะจนว่าได้ให้ พญาเรามาซอยพุ่นล่ะพี่น้องค่ะ กดติดตามแม่ใหญ่เก่งนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ สายพันธุ์หอมสยาม ราคาบ่แพงเป็นกันเองเด้อพี่น้องเด้อ สิอัปเดตให้เบิ่งมีน้ำมีทาแล้วแม่ใหญ่เก่งสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ